สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมเนี่ยได้คุยกับสองสาวครับ คลิปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายของงวดวันที่2พฤษภาคม67สองสาวที่ผมว่าครับเป็นสองสาวที่ว่าฝันแม่น พอสมควร คือฝันของน้องแป้งและก็ น้องสตังค์ครับ มื้อเนี่ย ผมขออนุญาต เอาตัวเลขของน้องทั้งสองคนเอามาไว้เปรียบเทียบแล้วก็เป็นตัวเลขของงวดสุดท้ายครับไม่ใช่งวดสุดท้ายที่โค้งสุดท้าย ของวันที่2พฤษภา แต่หากว่าผมเอาตัวเลขเนี่ยแยกคนละคลิปได้ไหมได้อยู่แต่ว่ามัน หลายคลิปเกินไปครับผมก็เลยขออนุญาตเอาทั้งสองคนครับน้องทั้งสองคนครับมารวมกันให้เป็นโค้งท้ายนะครับเนาะเอาไว้เป็นตัวเลือกไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับน้องแป้ง น้องแป้งครับเพิ่นเคยฝันแล้วก็ เคย ผีอะเทวดามาบอกเลขเพิ่นน่ะคือ859นี่คือตัวเลขของน้องแป้ง แล้วก็มันมาออกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับคือ598งวดนี้ เลขความฝันของน้องแป้งครับเพิ่นฝัน เนี่ย ยาวอยู่ดอก แต่ว่าผมเนี่ยจะขออนุญาตบอกตัวเลขก่อน แล้วก็ผมขออนุญาตบอกตัวเลขทั้งสองคนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟัง น้องแป้งครับเพิ่นให้เลขมาเลขของความฝัน เพิ่นให้เลขมาคือเลข637 637วงกลม984กับ954นี่คือเลข3ตัวของน้องแป้ง แล้วก็เลข2ตัวครับคือ6970กับ50นี่คือตัวเลขของน้องแป้งงวดวันที่2พฤษภาคม67ส่วนเลขของน้องสตังค์ครับ น้องสตังค์เพิ่นบอกเลขผมมาเป็นเลขของความฝัน เลขที่น้องสตังค์บอกก็คือ847 547แล้วก็537นี่คือตัวเลขของน้องสตังค์สองคน คนละแบบนะครับ คนละแบบ ถ้าหากว่าเฮามักเลขของฝันของน้องสตังค์ก็ลองจดแล้วก็เลือกไว้ครับถ้าหากว่าใครชอบเลขของน้องแป้งก็ลองจดเอาไว้เปรียบเทียบก็ได้ ส่วนทั้งสองคนนี่คือมันเป็นเลขความฝันทั้งสองคนแหละครับทั้งสองนี่คือผมคิดว่าหลายๆคนที่ว่าเคยฟัง จะจำชื่อของน้องสตังค์ได้ จะจำชื่อของน้องแป้งได้ซึ่งทุกคนถามหาบ่อยๆครับแต่ว่าสักพักหลังนี่คือ เพิ่นน่ะจะบ่ค่อยได้เล่าความฝันให้ฟังวันไหนส่วนน้องสตังค์ครับเล่าบ่อยนะแต่จะเป็นความฝันของแม่ซะส่วนใหญ่เกี่ยวกับลอตเตอรี่น้องแป้งฝันเนี่ยก็คือฝันเหมือนกันฝันเกี่ยวกับบ้าน ยังเหมือนกัน เมื่อกี้ครับน้องแป้งอ่ะเลขที่บ้านของน้องแป้งก็คือ190นะ เลขที่บ้านของน้องแป้งคือ190ซึ่งมันออก79ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ งวดนี้น้องแป้งแกก็บอกเลขความฝันประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมขอทวนอีกหนึ่งรอบครับเลขความฝันของน้องแป้งครับก็คือ637 984 954แล้วก็697050นี่คือเลขความฝันของน้องแป้งส่วนเลขความฝันของน้องสตังค์ครับ847 547แล้วก็537นี่คือเลขของน้องสตังค์ ผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังเนาะ อันนี้คือผมบอกตัวเลขก่อนเลยเพื่อหลายๆคนอาจจะบ่ได้ฟังครับผมคิดว่าอาจจะมีบางตัวที่ว่าเอ้ย มันเป็นเลขที่ว่าเฮามักพอดีเฮาก็ลองจดไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้า เฮาบ่มักก็ไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าคือไม่มีใครรู้ได้ครับว่ามันจะออกตัวไหนแค่เราแค่ดูว่าเปรียบเทียบ เป็นแนวทางดีกว่านะครับเนาะ2 พฤษภาคม67ผมจะขออนุญาตเล่าความฝันก่อนผมขออนุญาตเล่าความฝันของน้องแป้งครับ น้องแป้งเพิ่นฝัน ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ แก่ๆ มาเขียนเลขให้เพิ่นครับ แต่ความฝันนี่คือไม่ได้ฝันเกี่ยวกับบ้านหรอก แต่ว่าน้องแป้งนี่คือฝันว่ามีผู้ชายแก่ครับมาเขียนเลขให้ แล้วก็ยื่นกระดาษให้น้องแป้งน้องแป้งก็รับไว้แล้วก็มาดูตัวเลขซึ่งน้องแป้งแกก็เห็นตัวเลข คือ637 984 954ครับนี่คือตัวเลขที่น้องแป้งแกเห็นในความฝันแต่ว่าผู้ชายแก่ๆที่ว่ามาเข้าฝันบอกเลขคือน้องแป้งไม่รู้จัก อายุเยอะ ประมาณ70 80เลยแหละที่น้องแป้งเห็นในความฝันในผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับ แต่ว่า ไม่ได้ยื่นเลขให้น้องแป้งอยู่ในบ้านเลย น้องแป้งก็จำบ่ได้ในความฝันว่าเจ้าของน่ะฝันอยู่ไส แต่บ้านที่ตัวเองนอนก็คือบ้านเลขที่11190นั่นแหละตัวที่ตรงที่ตัวเองนอนฝันนะครับนะ ไม่ใช่มาตัวเก่าอยู่บ่ละ90 นะครับเนาะ190คือนี่คือบ้านเลขที่ของน้องแป้งถ้าถามว่าแกซื้อไหมน้องแป้งเป็นคนที่ว่าไม่ชอบซื้อเลขครับคนที่ซื้อก็คือแม่ของน้องแป้ง นี่คือบ้านเลขที่นะหรืออาจจะออก19บ่79เลยอาจจะออก19ก็ได้เนาะ นี่คือตัวเลข ส่วนความฝันของน้องสตังค์เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งฝัน คนละคนฝันนะแต่ฝันเห็นคนแก่เหมือนกันเพิ่นฝันเห็นผู้ชายแก่ๆ กำลังเข็นของครับ มาจากขายยังสักอย่างครับ แต่ว่ารถเข็นน่ะของอีลุงตุ้งนั่งเต็มเลยมีแต่ของเก่า มีแต่ของเก่าเต็มหมดเลย แต่ว่า ข้างๆอ่ะมันจะเขียนคำว่าเบอร์โทร ซึ่ง ไม่ได้เอาเมจิกเขียนไม่ได้เอาปากกาเขียนแต่ว่าเอาถ่านเขียนอ่ะข้างๆเขียนขี้ลาย เขียนขี้ลายมากๆน้องแป้งแกเอะใจเนาะว่า พ่อใหญ่อันนี้เขียนตัวเลขอีกอย่างคือขี้ลายแท้ น้องแป้งก็ยืนเอะใจนะตัวเลขที่ว่าน้องแป้งเห็นครับมันอาจจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ น้องแป้งเห็นตัวเลขก็คือ847 547 537มันเขียนเรียงกันอย่างนี้ครับน้องแป้งแกก็เลยจำได้เป็นคล้ายๆว่าเป็นเบอร์โทรนะ 847 547 537น่ะที่น้องแป้งเคยเห็นน่ะในข้างๆรถนะเป็นรถเข็นรถซุกเก่าๆคันนึงขนของนะขนของเก่าครับสักอย่างอ่ะนี่คือความฝันของน้องแป้ง น้องแป้งก็คิดว่าผู้ชายแก่เนี่ยก็อายุเยอะนะ70 80ละเก่าแก่หรือว่าอาจจะแก่กว่านั้นก็ได้เพราะว่าแก่ยางแบบซ่าๆซ่าๆเพื่ออาจจะแก่กว่านั้นก็ได้นะแกไอ้น้องแป้งแกบอกนี่คือความฝันของน้องแป้ง ผมก็เลยครับเอาความฝันของสองคนครับมาปะทะกันเป็นโค้งท้ายผมก็เลยว่าบอกขอเอาน้องแป้งแยกไม่ขอเอาน้องสตังค์ครับแยกก็เลยเอามารวมกันครับเพราะว่าถ้าหากว่าแยกกันแล้วบางทีมันก็บางคนอาจจะไม่ได้ดูสินะ บางคนถามว่าเอ้า เลขทำไมเยอะหางจังต้องเข้าใจนะครับว่าเลขความฝันของน้องแป้งเลขความฝันของน้องสตังค์ต่างคนต่างคล้ายๆว่าผมสรุปเลขครับ คล้ายๆว่าเอาความฝันของสองน้องน้องสองคนครับมาสรุปให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับ ลองเบิ่ง2พฤษภาคม67เพื่อตัวเลขตัวนี้เฮาจะมักอาจจะหางได้หางหนึ่งก็ได้อู้มักพอดีเฮาก็ลองตัดไว้ครับลองเสี่ยงโชคไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ดูเพื่อเฮาอาจจะโอ้ มักตัวนี้เว้ย ลองเสี่ยงเลขไว้เพื่ออาจจะถือเลขท้าย2ตัวแต่ที่ไหนได้ผมก็ เป่ามูลครับให้ถือรางวัลใหญ่ๆเลยก็ได้ นะครับนะรางวัลใหญ่ๆอาจจะซื้อลอตเตอรี่ไว้หาใบครับ เลขรางวัลที่2มาได้1ล้านบาทโอ้ประมาณไหนครับนะใครก็หวังถูกเลขถูกหวยนะครับเนาะ เสี่ยงโชคก็ต้องการได้โชคครับ เสี่ยงมาหลายงวดละยังไม่เห็นได้โชคเลย ผมบ่ถือเลขมาได้สักพักครับแต่ว่าผมก็ไม่ว่ากัน แต่ผมกับ ขอบคุณน้องแป้งแล้วก็ขอบคุณน้องสตังค์ครับเอาความฝันและก็ตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณา แต่หากว่าเลขตัวไหนเข้าตรงๆอาจจะเอาคลิปย้อนหลังให้ดูครับ หรือว่าคอยลุ้นกันอีกงวดใหม่ก็แล้วกัน หวังว่างวดวันที่2พฤษภาคม67ครับทุกคนซื้อเลขตัวไหนไว้ลอตเตอรี่เลขตัวไหนไว้ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่ๆครับรางวัลที่5ที่4ที่3หรืออาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้พบกันครับโชคดีมันหมานจับเงินแสนเงินล้าน รับโชคแล้วก็พบกันงวดถัดไปครับ